เรียนครับต่อไปเนี่ยจะเป็นการสาธิต วิธีการจับดินสอนะครับในรูปแบบที่หนึ่งเป็นแบบฝึกหัดนะครับให้ได้ฝึกกัน ในรูปแบบที่หนึ่งนี้นะครับจะมีการปฏิบัติการจับดินสอ อี อี นะครับดินสอ อี อี นะครับเราให้แหลมแหลม ในแบบธรรมดาอย่างเดียวนะครับการจับดินสอจับแบบธรรมดาอย่างเดียวมีรูปแบบให้เราได้ฝึกปฏิบัติอยู่ทั้งหมดแปดรูปแบบด้วยกัน นะครับ การปฏิบัติในแบบทั้งแปดเนี่ย ให้เรา วนซ้ายห้าสิบรอบวนขวาห้าสิบรอบนะครับ รูปแบบที่หนึ่งก็จะเป็นอย่างนี้ครับ นะแบบแต่อย่างนี้ก็แบบข้อมือธรรมดาก็อย่างนี้ครับ เริ่มนะครับเขียนวงกลม วงกลมวน วนวนซ้าย วนซ้าย ไม่ต้องกดดินสอมากก็ได้ครับ ตอนแรกอาจจะช้าๆหน่อย ฝึกให้กลมไม่กลมไม่เป็นไรครับ ไม่ต้องยกดินสอครับ หนึ่งรอบแล้วทีนี้รอบที่สอง ออกนอกเส้นทางบ้างไม่เป็นไรครับเป็นเรื่องของการฝึกครับ นับไปได้สองแล้วครับวนไปอย่างเงี้ยครับให้ได้ห้าสิบรอบครับตอนแรกก็ช้าๆนี้เพิ่มความเร็วไปเรื่อยๆ ให้เราสังเกตดูว่าถ้าเราไม่หมุนดินสอผลของมันจะเป็นเส้นใหญ่ถ้าเราหมุนดินสอมันก็จะมีการรับหน้าสัมผัสที่มันต่างกันแบบที่หนึ่งห้าสิบรอบครับ ผลมันเป็นอย่างนี้ครับ แบบที่สองเป็นวงรีครับอืมเราเริ่มวงรีเลยครับเหมือนเดิม เริ่มครั้งแรกก็อาจจะไม่เป็นวงรีเท่าไหร่หมุนไปเรื่อยๆครับหมุนไปเรื่อยๆห้าสิบรอบครับ แบบที่สามสามเหลี่ยมครับจะเริ่มตรงข้างล่างก่อนไปขึ้นบนก็ได้หรือเริ่มบนลงล่างก็ได้ ลูกศรจะชี้นะครับจากซ้ายไปขวาครับ เป้าหมายคือสามเหลี่ยม อ่าสามเหลี่ยมด้านเท่าครับ ห้าสิบรอบเช่นกันครับ ห้าสิบรอบครับไม่ลงตรงเส้นเดียวก็ไม่เป็นไรแต่เป้าหมายคือให้มันได้ เป็นสามเหลี่ยมห้าสิบรอบเช่นกันครับ แบบที่สี่สี่เหลี่ยมบ้างครับสี่เหลี่ยม เป้าหมายของมันอาจจะให้เป็นสี่เหลี่ยม จัตุรัสครับ จัตุรัส ถามว่าผืนผ้าได้ไหม ก็ได้ครับแต่ในนี้กำหนดให้เป็นจัตุรัสดีกว่า นะครับห้าสิบรอบเช่นกันครับทำอย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ย ทำอย่างเงี้ยนะครับห้าสิบรอบ ต่อไป แบบวนจากศูนย์กลางมาเลยออกนอก คราวนี้ตั้งจุดไว้เลยแล้วก็วน วนเป็นขดก้นหอยครับ วนไปเลย การวนอย่างเงี้ยให้สังเกตดูช่องไฟครับ สังเกตดูช่องไฟแล้วไม่ต้องรีบนะ ไม่ต้องรีบ ยกได้เพื่อต่อได้นะ ยกได้เพื่อเพื่อเนี่ยแต่พยายามให้มีช่องไฟเท่ากัน เป็นการฝึกสมาธิครับ เป็นการฝึกสมาธิ เราก็จะได้การเรียนรู้ในเรื่องของการเขียนเส้นโค้ง ที่มีช่องไฟด้วย ทีนี้มาถ้าเราจะวนกลับก็เริ่มอีกรูปหนึ่งเลยนะครับ เป็นแบบที่ที่หกครับ นี่ แรกๆอาจจะทำแล้วมันอาจจะมีความสะดุดอยู่บ้าง ไม่เป็นไรครับ แต่พอหลังๆเนี่ยเราจะเกิดความคล่องแคล่วว่องไวขึ้น ทำอย่างนี้ขยายออกไปเลยนะครับ ขยายออกไปเลย อ่าอย่างเงี้ยนะครับ จนกระทั่งได้ตามที่เราขนาดที่เราพอพอใจ ต่อไปเป็นรูปสี่เหลี่ยมบ้างครับ ให้เราวนซ้ายครับ เราวนซ้ายลากอ่าเป็นสี่เหลี่ยม เริ่มจากขีดแนวตั้ง ลากไปเลยครับ อย่างนี้ครับ วนกว้างออกไป นะครับ กว้างออกไป นี่อย่างนี้ครับ วนไปเลยครับ สุดท้ายครับในแบบนี้ห้าสิบรอบนะครับอ่าอ่าไม่ใช่ห้าสิบรอบ แค่แค่รอบเดียวอะนะครับ แต่ให้ให้มันย้อนกลับกัน ก็ขีดอีกครับ เมื่อกี้เราวนเราวนเราวนขวา คราวนี้เราวนซ้ายครับ เอาคราวนี้เราวนวนซ้ายวนวนขวาครับวนขวา นะครับ อ่าวนวนวนกลับนะครับ กลับกลับจากรูปนี้นะ กลับจากรูปนี้ อ่าเพื่อเพื่อไปคนละคนละทางกัน โอเคครับนี่ ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆโตขึ้นเรื่อยๆอย่าให้เส้นซ้อนกันนะ ถ้าเส้นซ้อนกันเนี่ย ก็จะมีตำหนิครับ พยายามอย่าให้เส้นซ้อนกัน เราได้อะไรจากการเขียนครับหนึ่งเราได้การลากผ้าลากลากเส้นตรงสองเราได้ในเรื่องของการคำนวณช่องไฟสามเราได้ในเรื่องของความกล้านะครับ เราจะไม่กลัวว่ามันจะผิดนะครับ เรียบร้อยครับ แบบที่หนึ่งเป็นอย่างนี้ครับ ครับ ต่อไปเป็นแบบที่สองครับ เป็นการสาธิตแบบฝึกหัดแบบที่สองครับ ให้นักเรียนวาดเส้นดินสอ อี ในรูปแบบที่กำหนดนะครับ โดยวนเส้นรอบจุดและวนเส้นรอบขีดให้ช่องไฟเท่าๆกันนะครับใน จนเต็มแผ่น นะครับ รูปแบบมันจะเป็นอย่างนี้ครับ เราจะวาดสี่แบบด้วยกัน นะครับ จุด นะครับ แล้วก็ขีด ขีดนี่จะใช้ขีดในแนวนอนหรือแนวตั้งก็ได้ แต่ถ้าใช้ขีดแนวนอน เราก็จะเห็น วงรีของขีดเนี่ยเพราะว่าเราจะล้อมรอบขีดและล้อมรอบจุดครับ ถ้าเราล้อมรอบจุดจะเป็นวงกลมครับถ้าเราล้อมรอบขีดจะเป็นวงรี อันนี้คือจุดสังเกตนะครับ ถ้าเราวางขีดในแนวนอน วงกลมก็จะเป็นในแนวนอน แต่ถ้าวางขีดในแนวตั้ง วงกลมก็จะเป็นแนวตั้ง ในการสาธิตแบบฝึกครั้งนี้ครูจะสาธิตในการฝึกแบบแนวนอนกับแนวตั้งนะครับทั้งสองแนวเนี่ยให้ดู สมมุติ ในภาพนี้นะครับ ให้เป็นกระดาษประมาณนี้ นี่สมมุติกระดาษครับ สมมุติกระดาษนะครับที่ขีดข้างนอกเลยครับ สมมุติกระดาษครับ กระดาษทั้งผืนใหญ่นะแต่นี้จำลองลงมาให้ขนาดเล็กลง จุดถ้าเราวางเอาไว้ ตรงนี้ ผลลัพธ์ของมันก็จะเป็นไงครับ ล้อมรอบมาทีละวงครับประมาณสัก หนึ่ง หนึ่งมิลลิเมตร ในขณะวาดเนี่ยพยายามดูช่องไฟ ให้เป็น เส้นคู่ขนานตลอดครับจะไม่มีการทับซ้อนกันในเรื่องของเส้น ใจเย็นๆครับฝึกสมาธิไปด้วย ช้าๆไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มีข้อจำกัดอะไรวาดจนเต็มนะครับจนเต็มเลยจนมาถึงขอบเลยนะครับนี่คือแบบที่หนึ่ง แบบที่สอง จากขีดนะครับแนวนอนผลของมันล้อมรอบขีดก่อน พอเราล้อมรอบขีดเนี่ยผลลัพธ์ของมันก็จะเป็นวงรีเลยครับเป็นวงรีเลย แล้วเราก็ค่อยๆเพิ่มเหมือนกับที่เราเพิ่มของวงกลมเมื่อครู่ นะครับ อ่าเหมือนที่เราเพิ่มวงกลมเมื่อครู่การจับดินสอเนี่ยเราจับแบบธรรมดา หรือแบบคว่ำมือก็ได้นะแต่ในนี้ที่ครูสาธิตให้ดูเนี่ยครูจับแบบธรรมดานะครับเพื่อเส้นของมันเนี่ยจะได้ออกมาเป็นไงครับ ค่อนข้างจะคมก็ให้รู้เป็นกันว่าในขณะที่เราทำเนี่ยพยายามกลั้นหายใจนะครับพยายามกลั้นหายใจตาดูแล้วก็พยายามดูช่องไฟด้วยแล้วยกดินสอได้ครับ ยกดินสอได้ค่อยปฏิบัติต่อ ทำจนกระทั่งเต็มเฟรมเลยเต็มเฟรมไปถึงขอบเลยครับ นะจนจนกระทั่งถึงขอบเลย นะอันนี้ก็เป็นลักษณะของการ ใช้เส้นโค้งล้อมรอบขีดและล้อมรอบจุดนะครับแต่ทีนี้ถ้าเป็นขีดในแนวนอนล่ะครับผลจะเป็นยังไง ก็จะเป็นในแนวตั้งล่ะครับเมื่อกี้ในแนวนอน ในแนวตั้งผลของมันก็คล้ายๆกันครับ ถ้าหากว่าเราจะจับแบบคว่ำมือด้วยก็ได้ครับ จะจับแบบคว่ำมือด้วยก็ได้เพื่อฝึกทั้งสามแบบไปเลย นะครับนี่แบบคว่ำมือด้วยก็ได้เราจะเห็นได้ว่าผลของมันเนี่ยจะออกมาเป็นแบบไหนเราก็เราก็ต้อง เราก็ต้องสังเกตดูว่าเออผลลัพธ์มันเป็นอย่างนี้นะอย่างนี้นะนะครับอันนี้คือ อ่าแบบฝึกหัดที่ที่สองครับ อย่าลืมนะครับห่างกันหนึ่งมิลลิเมตรทำจนเต็มกระดาษเลยจนเต็มแผ่นเลยโอเคครับต่อไปนะครับเป็นแบบฝึกแบบที่สามครับ แบบนี้เนี่ยเราจะใช้กระดาษถึงสามแผ่นด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นขอให้พวกเราหรือนักเรียนทุกคนเนี่ยพยายามซื่อสัตย์ต่อกฎกติกานะครับที่ให้ไปด้วยถ้าเราอยากจะมีความ ชำนาญนะมีทักษะที่ดีขึ้นก็พยายามทำตามรูปแบบที่กำหนดเงื่อนไขเป็นอย่างไรอะไรเนี่ยรักษาให้ดีนะครับในรูปแบบที่สามนี้นะครับตามกติกาหรือว่าตามที่ระบุเอาไว้เนี่ยคือให้ ให้พับกระดาษนะครับ ให้พับกระดาษ ทั้งสามแผ่นเลยเนี่ย เราจะวาดรูปขนาด A เอ สอง เนี่ยครับเราพับกระดาษเลยครับ พับกระดาษ พับกระดาษเราจะวาดสามรูปก็พับสามแผ่นครับ พับสามแผ่น พับอีกครั้งหนึ่งครับ พับอีกครั้งหนึ่งโดยไม่ต้องตัดนะ เราพับเพื่ออะไรล่ะพับเพื่อหา ช่องที่มันได้ขนาดพอดีกัน โอเคแล้วเราคลี่ออก อ่าแล้วเราคลี่ออก อ่านะครับเราก็จะได้อย่างนี้ครับ เราก็จะได้อย่างนี้เราก็มา เตรียมความพร้อม นะนะครับโดยการใช้หนีบ หนีบให้มัน พร้อมใช้แล้วครับ อันนี้คือหนึ่งแผ่นครับ ในหนึ่งแผ่นนี้มันจะมีอยู่ทั้งหมดสี่แบบนะครับ มีอยู่ทั้งหมดสี่ สี่แบบนะครับ ตรงรอยรอยพับเนี่ยให้เราลงลงเส้นเลยครับเพื่อแบ่งเลย ลงเส้นให้เห็นชัดๆเลยว่าเนี่ย มันมีเป็นเป็นเนี่ยทั้งหมดมันจะมีอยู่สี่ สี่ช่อง นะครับจะมีอยู่ทั้งหมดสี่ช่อง อ่านี่คือนี่คือในหนึ่งแผ่นครับจะมีสี่ช่องช่องที่หนึ่งช่องที่สองช่องที่สามแล้วก็ช่องที่สี่ตามกติกาบอกว่าในช่องที่หนึ่งเนี้ย ให้วาดเส้นแนวตั้งแนวตั้งคือจากบนลงล่างช่องที่สองให้ลากเส้นแนวเฉียง จากซ้ายมาขวาเส้นที่สามก็จากวาดเส้นแนวเฉียงเหมือนกันจากซ้ายไปขวา เส้นสุดท้ายในแนวนอนเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่ามันจะมีแนวนอนอยู่หนึ่งช่องแนวตั้งอยู่หนึ่งช่องและแนวเฉียงอยู่สองช่อง ทั้งหมดนี้เราก็จะแยกกันอย่างนี้นะครับ ทั้งแผ่นเลยเราจับแบบธรรมดาทั้งแผ่นเลยครับ แล้วอีกแผ่นหนึ่งอ่าอีกแผ่นหนึ่งทำเหมือนเดิมนี่แหละจับแบบคว่ำมือ อีกแผ่นหนึ่งทำอย่างนี้นะครับ จับแบบหงายมือ เราจะได้รูปถึงสามรูปครับ เอาทีนี้ ครูจะสาธิตให้ดู ในในทั้งหมดเนี้ยจะสาธิตให้ดูทั้งทั้งสามแบบเลยดีกว่านะครับเพื่อจะให้เรานั้นได้ไปใช้งานในแบบที่สองแบบที่สามได้ ครูขอเลือก อช่องแรก ขอเลือกช่องที่หนึ่งเนี้ยให้เป็นการจับแบบธรรมดาดีกว่าเพื่อจะได้ง่ายและช่องที่สองครูจะจับแบบคว่ำมือครับ ช่องที่สามก็จะจับแบบ หงายมือแล้วก็ช่องสุดท้ายก็จะจับแบบ เอาคว่ำมืออีกครั้งหนึ่งเพราะว่าลักษณะการจับแบบคว่ำมือเนี่ยมันจะมีกรณีพิเศษคือถ้าเราลากเส้นตามมาหาตัวเนี่ยเส้นมันจะเล็ก แต่ถ้าเราลากเส้นขนานกับตัวเนี่ยเส้นมันจะใหญ่มันจะมีอยู่สองลักษณะอยู่นะครับโอเคครับเริ่มเลย ช่องที่หนึ่งจับแบบธรรมดาอ่าขอเลื่อนตัวหนีบหน่อยเนี่ยนะครับเวลาเรา ใช้ตัวหนีบเนี่ยเราก็ จะเอากระดาษมารองหน่อยเพื่อป้องกันการติดเนี่ยเอาเริ่มเลยครับ ช่องที่หนึ่งจับแบบธรรมดาวิธีการก็คือทั้งแผ่นให้แบ่งสองทั้งแผ่นทั้งช่องให้แบ่งสองแบ่งสองแบ่งสองไปเรื่อยๆนะครับเอาดูจากหนึ่งใหญ่เป็นสองครับ กะช่องไฟให้ดีเมื่อกี้เราฝึกไปแล้วในแบบฝึกหัดที่หนึ่ง กะให้ดีครับ เริ่มเส้นแรกแบ่งครึ่งเลยครับ ลากมาเลยในขณะลากถ้าจะให้เส้นสวยกั้นหายใจครับอย่าหายใจเหมือนเราดำน้ำครับ อืมนะได้แล้วแบ่งออกเป็นสองจากหนึ่งเป็นสองจากสองเป็นสี่อ่าดูตรงกลาง จากสองช่องเป็นสี่ช่อง จับแบบธรรมดาครับ อ่าจากหนึ่งช่องใหญ่เป็นสองช่องเล็กจากสองช่องเล็กเป็นสี่ช่องเล็กจากสี่ช่องเล็กเดี๋ยวเราก็ทำเป็นแปดช่องเล็ก ไปเรื่อยๆครับ ในขณะที่เราทำตัวนี้ เราพยายามดูช่องไฟให้ดีครับ มันจะต้องมีระยะห่างที่เท่าๆกัน กั้นหายใจในขณะลากเส้นตรงครับจากบนลงล่างให้ถึงขอบเลย จากหนึ่งเป็นสองจากสองเป็นสี่จากสี่เป็นแปดจากแปดเป็นสิบหก นะครับเห็นไหมครับมันจะตีบไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับ นะครับดูช่องไฟครับ เราก็จะเกิดความชำนาญขึ้นนะครับเห็นไหมครับเส้นตรงเราลากได้โดยไม่อาศัยไม้บรรทัดเลยจากสิบหกก็เป็นสามสิบสองใส่เข้าไปอีกในช่องเนี้ย จับแบบธรรมดาสามสิบสอง ลากไปเลยพยายามอย่าให้เส้นเนี่ยมันมันไปทับซ้อนกันนะครับ อ่าเส้นตรงสำคัญมากทุกคนต้องลากได้วาดได้ถ้าวาดเส้นตรงไม่ได้อย่าหวังจะไปวาดอย่างอื่นครับ อ่านี่ช่องที่หนึ่งเรียบร้อยแล้วจับแบบธรรมดา ทั้งหมดสามสิบสองช่อง อืม แต่ถ้าเราจะวาดแค่สิบหกช่องได้ไหมเนี่ยก็น่าจะได้ครับโอเคครับต่อไปในช่องที่สอง จับอย่างนี้ครับ แบบฝ่ามือถ้าเราจับในแนวนอนอย่างนี้ จะได้เส้นใหญ่ครับแต่เราจับในแนวตั้งก็จะได้เส้นเล็กลงเหมือนเดิมครับหนึ่งเป็นสอง สองเป็นสี่ สี่เป็นแปด แปดเป็นสิบหกไล่ไปเรื่อยๆครับนี่แบบฝ่ามือครับ อ่านะครับให้รู้กันนะครับไล่ไปจนกระทั่งครบสิบหกเส้นหรือสามสิบสองเส้นก็ได้ ต่อไปอีกช่องหนึ่งนะครับเป็นการจับแบบหงายมือทีนี้ ดินสออยู่บนนี่ยากหน่อยหงายมือนี่ยากหน่อย นะครับยากนิดหนึ่ง อันนี้นะครับ ปรับเซียนเลยครับปรับเซียนอันนี้นะครับปรับเซียนเลยแหละนะครับเลื่อนนิดหนึ่ง ติดขอบโต๊ะ จากหนึ่งเป็นสอง สองเป็นสี่ สี่เป็นแปดนะครับนี่ไล่ไป แปดเป็นสิบหก สิบหกเป็นสามสิบสอง นี่แบบหงายมือนะ ปรับเซียนหน่อยนะครับ ปรับเซียนหน่อย อ่าหงายมือหรือจะไล่อย่างนี้ก็ได้หงายมือนะครับเออแต่มือจะต้องต้องกั้นหายใจนะครับไม่งั้นจะสั่น ไล่ไปให้ได้สามสิบสองช่องถือว่าใช้ได้สุดท้ายแบบคว่ำมืออีกครั้งหนึ่งนะ นะคว่ำมืออีกครั้งหนึ่งคราวนี้เรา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 เปลี่ยนแนวจาก ลงมาตรงๆเป็น เป็นสัมผัสอย่างนี้นะครับแต่เราจะวาด ตรงๆอย่างนี้นะครับ นะ เพื่อต้องการเส้นใหญ่ ลากอย่างนี้เป็นแนวของแบบฝึก ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนครบสามสิบสองช่องครับ นี่คือลักษณะของการทำแบบฝึกหัดนะครับก็ขอให้นักเรียนทุกคนนะครับไป ลองทำดูนะครับว่าทั้งสามรูปแบบที่ให้ไปเนี่ย ว่าว่ามันมันเป็นยังไงแล้วเราก็จะเห็นในประโยชน์ของมันเลยครับ ขอให้นักเรียนทุกคนมีความซื่อสัตย์ต่อการวาดรูปนะครับเพราะถ้าเรามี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 กลกลกลโกงหรืออะไรอยู่ในตัวเนี่ยไม่ดีครับพยายามซื่อสัตย์เข้าไว้แล้วเราก็จะเกิดผลครับสำหรับวันนี้ก็การสาธิตตั้งขาวรูปแบบก็ถือว่าเสร็จสิ้นครับ